f o นป์ปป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  n ปปปป a n ปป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 ะปะ s คอนสิสคอนสิสแต่ว่าประกอบไปด้วยนะคะคอนสิสคอนสิสประกอบอันดับสองบิสเนสอพาร์ทเมคอนสิสประกอบด้วยชาร์จแอนด์อินชาร์จอินชาร์จอินชาร์จแอนด์อินชาร์ เป็นชาร์สออฟต้ยาคำนี้ออกเสียงเป็นออฟนะคะเป็นออฟเนาะชาร์สออฟอ่าฟอจะขึ้นต้นด้วยเอฟอย่างเราฟอตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไรออฟอ่าถ้าฟอเนี่ยมันมีเสียงเอฟข้างหน้าไงอันนี้มันเป็นเสียงออกออกต้องยารจำเสียงออกสิมันไม่ใช่ฟอออออกเอออออฟออฟใช่เสียงออกออกนึกถึงออกออกเพราะว่ามันไม่มีเอฟข้างหน้าเอฟอยู่ Off, and, I'm in of and in up okay. and in I specialist in specialist in work life A special light in, uh, in in life. in workplace in. motivation. I work. I work as. Ah, uh, I work as. Ah, I work as receptionist last motivation. I work at the area of. I work in. เดอะแอครับ I in I work in อ่าเนี่ยนุ้งยาใช้คำนี้ก็ได้เนี่ย I work in area of อ่า finance อ่าถ้าไม่มี finance ก็เอา deal with deal with with อันนี้ดีเลยครับเจอใช้ในชีวิตประจำวันเลยนี่ให้เลยเอาไปใช้นะจำให้ได้นะเอาไปใช้อ่ะคนละสามข้อนะคะเอาของตัวเองนะ copy แล้วก็พูดของตัวเอง I'm